ร่างกายเนี่ยโทรมผิวแห้งแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยหมองคล้ำค่ะ ก็คือต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะก็คือออกแดดบ่อยมากทั้งกิจกรรมนะคะเป็นแบบ activity การตีกอล์ฟนะคะแล้วก็ทำงานด้วยเพราะว่าก็จะมีจัดงานอีเวนต์นะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องออกไปลงพื้นที่บ่อยมากๆแล้วก็นอนน้อยใช่ไหมคะกลายเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยโทรมผิวแห้งแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยหมองคล้ำค่ะต้องบอกว่าเราอยากให้ผิวเรามันกระจ่างใสเนาะเพราะว่าบางทีแบบมันการเจอแดดมากๆมันก็ทำให้รู้สึกว่าผิวหมองคล้ำวันนี้ก็เลยมาเลือกตัวโปรแกรม Touch Bright <laughs> นะคะก็เลยรู้สึกว่าเออตัวเนี้ยเราอยากจะมาให้วิตามินผิวเราหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราเจอแดดเยอะซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นแล้วก็เราพักผ่อนน้อยเนาะรู้สึกว่าภูมิคุ้มกันของเรามันอาจจะแบบตกลงแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันด้วยก็เลยเลือกเจ้าตัวนี้ค่ะ จริงๆเป็นคนแบบชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วดริปวิตามินอยู่แล้วนะคะก็เลยอยากจะมาลองตัวนี้นะคะของที่ The Touch ค่ะต้องบอกเป็นครั้งแรกเลยต้องบอกว่าประทับใจมากเพราะว่าที่คลินิกคือส่วนใหญ่ที่จอดรถจะไม่ค่อยมีที่นี่คือมีที่จอดรถเยอะและที่สำคัญนะคะก็พื้นที่กว้างใหญ่สบายนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาดูแลตัวเองกันอย่ามองว่าการดริปวิตามินเนี่ยจะเป็นเรื่องของการดูแลของความสวยอย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดริปวิตามินนะคะเป็นการเหมือนกับให้วิตามินของเราเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายก็คือเข้าแบบทางเส้นเลือดเลยมันคือมันได้แบบรับเต็มๆเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยจะเป็นช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยซึ่งช่วงนี้มลภาวะเยอะมากเพราะฉะนั้นนะคะการดูแลตัวเองเนี่ยออยว่าการดริปวิตามินเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะการดูแลตัวเองก็อย่าลืมมาดริปวิตามินผิวกันนะคะที่ The Touch Clinic ค่ะ